สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ FC Mirage 2022 วันนี้มาแนะนำวิธีลบรูปกุญแจนะครับประแจออกจากหน้าปัดเรือนไมล์ นะครับเหตุผลที่มันขึ้นเพราะว่า ครบ 10,000 กิโลนะครับก็จะขึ้นแบบนี้แจ้งเตือนให้เรานำรถ เข้าไปตรวจเช็คระยะนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ อันนี้ 10,085 กิโลนะครับจริงๆมันเตือนตั้งแต่ 9,000 กว่ากิโลนะครับก็จะเตือนก่อนนะครับ แล้วพอมันเตือนขึ้นมาแบบนี้เมื่อเรานำรถไปเช็คระยะหรือว่าดูแล เบื้องต้นแล้วนะครับเราก็สามารถลบได้นะครับวิธีการลบก็ให้เราบิดกุญแจ บิดนะครับ ที่ตำแหน่ง AC นะครับตำแหน่งนี้ ACC นะครับจากนั้นให้เรามากดที่ตัวนี้ นะครับ กดเลื่อนดูนะครับ จนมาถึงตรงนี้ตำแหน่งนี้ที่มีขีดแล้วก็มีคำว่า km กิโลเมตรนะครับให้เรากดค้าง จนกว่าจะกระพริบแบบนี้เราปล่อย นะครับจากนั้นเรากดหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นคำว่าเคลียร์ เพื่อเคลียร์ค่าระยะต่อไปก็คือ10,000 โลก็บวกจาก อันนี้ไปนะครับ10,000นี้แล้วก็10,000ต่อไปก็เป็น 20,000 กิโลมันก็จะขึ้นเตือนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เมื่อเสร็จแล้วเรากดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หายแล้วนะครับลองบิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง DC ตำแหน่ง on นะครับเห็นไหมครับหายแล้ว อันนี้10,085 โล เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาว่าอีก8เดือน หรือว่าทุกๆ6เดือนนะครับ อันไหนถึงก่อนมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ นี่นะ หลังจากนี้ประมาณ 20,000 กว่าโลนะครับมันก็จะเตือนอีกรอบหนึ่งเราก็ มากดเคลียร์ได้โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ